สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับสนางพาแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ พ่อวันก็ได้พาน้องพรน้องทองออกมาหลินเฮือนเพิ่น ซื้อกระเปียกมาให้สาวนางต้มเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ไปหับส่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่ามีพ่อวันแน่แล้วก็น้องทองน้องพรเพิ่นมาหลินนำ มื้อนี้เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง
อันนั่งฝากรถนะ
น้องใหม่ลูก
สบายดีลุงป้านาอา
สลิปอบมา
บ่าวอุ้ม
สวัสดีพี่น้อง
พ่อวัน
สบายดีจ้ะป้าลุงสวัสดีลุงป้านาอา
น้องมิว
ป้าเพิ่นมา เห็นนั่นน้องน้องเมียวน้องมิว
น้องมิวบ่แม่นน้องเมียว
น้องเมียวอันใหม่
เออ
ว่ามันขึ้นใหญ่ซื้อกระเปียกมาต้มให้ตานางต้มกระเปียกให้เพิ่นกิน
ต้มข้าวเปียก
ไปบอกให้ตานางเด้อจัดการเด้อ
มื้อนี้สนางกับข้าวคั่วกันเด้อพี่น้องเด้อ สนางก็ได้ข้างหม้อถาเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องสนางก็สิเอาหัวผักบัวแดงแล้วก็หัวผักเทียมหัวขิงลงไปเลย ใส่ให้มันหอมขาดแต่ผักต่างสายเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สนางก็สิปรุง รสลงไปเด้อพี่น้อง แป้งนัวช้อนหนึ่ง แล้วก็เกลือ ตามด้วยน้ำตาลช้อนหนึ่ง เริ่มข้าวนอกเด้อพี่น้องช้อนหนึ่ง หมูลงไป หมอผดได้ทีแล้วสนางก็จะเอาซี้นหมูลงไปเลยเด้อพี่น้อง บัดนี้หมอเขาก็ผดได้ทีนะพี่น้องสนางก็จะเอาซี้นหมูลงไปเลย ต้มกระเปียกเส้นให้เด็กๆกินน้องพรน้องทองน้องใหม่น้องมิวเด้อพี่น้อง ทั้งผู้ใหญ่นำหั้นแหละ ซี้นหมูเฮาก็สุกแล้วสนางก็สิเอากระเปียกลงเด้อพี่น้องกระเปียกสนางก็ล้างแป้งมันออกก่อนมันจังบ่เหนียวเด้อพี่น้อง รีต้มหมดโลหนึ่งเลย ก็ล้นมันแบบนี้ อ่าพี่น้องหมอเฮา มีสนางที่ได้ตักให้เด็กๆก่อนเด้อพี่น้อง ให้จุเพิ่นกินจุเพิ่นพักกันหลินอยู่นอกหลินเครื่องหลินอยู่นอกพี่น้องเลย อืมจะแซ่บจะแซ่บ ตักให้เด็กๆก่อนคนละถ้วยละถ้วยรสบัดนี้ สนางก็ตักข้าวเปียกมาเลยพี่น้อง อืมเอาไม่ถูกกันปะเอาไม่ถูกกัน จะนั้นยังตักน้ำกับตอนใส่น้ำล้างเอา
ตักจักถ้วยเลย
นับน้องทอง น้องพรน้องใหม่น้องมิวก่อน ให้เด็กๆก่อน สนางใส่ฮอทดอกให้เด็กๆพร้อม เป็นถ้วยเลย <laughs> มาเลยมาเลยพี่น้องมากินนำกันแซ่บแซ่บ อืม มาตอนสะก้อนแบบนี้ เพิ่นเลือกเอาเพิ่นจะเอาถ้วยใด เอาฮอทดอกเพิ่นพี่น้อง
ตัวนี้จะคือบ่มีซีนตัวนี้ มีซีนหมู เออ
เดี๋ยวสนางปรุงกันสะเปิดเบิดเป็นอาหารจึงตักน้ำใส่น้ำพี่น้องเนาะ เอาฮอทดอกในคนละอันโลดนี่ อืม เนาะเป็นอาจึงตักน้ำใส่น้ำล้างเอา
เอาใส่ตืบอีก เอาบัวใส่เจียว
อืม เป็นยังลูกแซ่บหอมข้าวบริใส่บัวเลย
ข้าวเปียก
โต๊ะแล้วเป็นใส่หมักนาวเอาดอกพี่น้อง
สองตัวนี้ เราจะได้คิดกับพี่น้องแต่เด็กนี่พี่น้อง ก็กองรอนะพี่น้อง
<laughs> แล้วเลยพี่น้อง
มือกลองมือกลองผากบ่เป็น
มือกล้องก็ใส่หม้ออยู่ได้มือกล้องก็
มือกล่องกับพากันนี้มือกล่อง
<laughs> พอวันแซวมือกลองพี่น้องเลย
ไปใส่เมื่อเล็กเด็กๆค่ะเงียบมาเลย
พูดเด้ ก็จะกินแล้วได้บัดนี้
อืม
อืม
yes
เราจะได้ผมสิบห้าพี่น้องเลย
ที่ข้าวเปียก
มาเด็กๆแล้วล่ะเด็กๆเอ้ย มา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 
ข้าวเปียกใส่ฮอนดอกเลย
เร็วเร็วเร็วกระเปียกใส่อันดักนี่แซ่บแซ่บนี่
เปียกใส่ฮอนดอกมาแล้ว
อืม เข้ามาเข้ามาลงมา
เข้ามาเข้ามาลูก
ไอ้ก็กินขยะเด้
เบิ่งเอาไม่ถูกให้ก่อน
อ ถูกเราจะบวก
หน้าบ้านพี่น้อง
ทำหาเราหาอะไรเนาะ ทำหาเราหาอะไร
เรือนสาวนางพาแซ่บ โอ้โห เออ
ไปไปไป
เอาลงมาลงมาลงมา นี่ เพิ่งอันนี้อาหารเป็นตาแซ่บๆแต่นี่ เป็นจังไดแซ่บบ่ เอา
แซ่บมามาพี่น้อง
อร่อย เอ้ยอย่าก้มแรกว่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
ก้มสิ
อืม
อร่อยหรืออร่อยน้องมิว
อร่อย
อร่อย
อร่อยเว้ยอ่ะ
อร่อย คุณของเพิ่นบ่มักใส่ผัก
กินก็กินน้อยอีกได้พี่น้อง
อืม
ใช้พักตัวใด
ฮะ
พักตัวใด
ใส่น้อยหนึ่งอันนี้แต่โดนแล้วจะบ่เห็น <laughs> จะกระตั้งอ้อมจะบ่มักกะ ตั้งออกทางขางเลย
มา เนี่ยบอกเป่า
อืม
ลูกป่า
บรรยากาศหน้าบ้านสาวนางพระแซ่บนั่นนี่เนาะปูสาดกิน
กูสาดนางกินอยู่พูดอะไรดอก
ปูสาดนางกินพี่น้อง
มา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 กินนำกัน
กินจบดีน้องมิวโล
อืม
สบายดีป่านะอา
สบายดีอีกรอบแล้วน้องใหม่
สบายดีแต่ป่าลุงน้องฟองสบายดีอีกรอบนึงจ้า
มามามาพี่น้องกินนำกัน
ความที่จะหมดเลย
อืมน้องมิวสิหมดแล้วน้องมิวน้องมิวมันถั่วใหญ่ เนาะเอาให้ถั่วน้อย
นิ้วเราเอาน้อย
ๆอืม อืม
คอยให้ล้นถั่วไอ้พวก
ไม่ถูกเลยนะโต๊ะได้ปะ มันสั่ง
ได้บวงสองการ
อืม ได้บวงเลย
อืม จานการ
กินกินลูกกิน
สี่การ
บวงได้ละ อืม เลย
ฝีมือสาวนางพี่น้องเอ้ย
มาอุ่นกับพอบ้านผลกิน อีกฟงหนึ่งแล้วพี่น้อง ฟ้าหอมเนาะ เอาแล้วบนที่ตก ได้เฮ็ดอยู่บ่ทองพรอยู่เฮือนค่ะ
ได้
เฮ็ดปวกบ่ หลายบ่
มาให้เพราะว่า
ฮะ
เขาท้องเถาหมูเพราะว่า
อืม เออเห็น
หมูหมูพอ หมูหมูพอ
หมูพอ
ลงมาแกง
อืมหมูพอจะมาก
เพราะว่า
โอเคพี่น้องมาเลยมากินกันพี่น้องเลย
อืม
กินแต่หัวเลย
หนังมันแข็งก็บอกกิน อืมอืม หมูหมูเถา
นั่น ตักจะมองจุกดีกระบอก
จะตัดอะไร
เอาเอา
โอ้ยงับออกเลยกว่าเอาเข้าส้นเลย
<laughs> มาไหมต้มกระเปียก ต้มกระเปียกเส้น
นะ จะไป
<laughs> สบายดีอีกแล้ว อ๋อห่อนเห็นเนาะ
แล้วก็จะไปดี
เหงื่อจนออก แต่บ่อิ่มแล้วบอกอีกเด้อยังอยู่ได้ในหมอฮะ
มันดอกดิ
ฮอนดอกกันยัง
ดามมือแล้ว
อืม
เซยกันแน่คนค่ะ
ห่อนเนาะ
กินยังเลยให้ถือสวยตัวเอง
บ่แพ้หันน้องต้องค่ะ คนใหม่หัน
คันมือเลย คันมือผม อ้าวอ้าวอะไรมาละ
อ๋อ
ก็จะอิ่มๆเลยนะ
ห่อน อิ่มๆนะ
อืม
อยากอิ่มๆ ยับยับ
คุณเขานางทิ้งใส่ปีนสัตว์ เราแซ่
นั่งแล้วมากินพริกก็เป็นผู้ใหญ่
ฮะ เปิดห้านบ่ได้ได้ได้
ไพ่บอลรางวัล
ลุงวันแล้วบอกให้แม่เปิดห้านได้แล้วต้มข้าวเปียกเนี่ย
อยู่ใจ อยู่ใจแม่
อยู่ข้างทางไปอยู่ห้าน ที่ก็ได้นะแม่เนาะ
กินกินหรอ
ทำกิ้วบ่อยู่ทำกี้กับพอละกับเมล่าบ่อยู่ผู้ดีจมเฮาไป
ไปอยู่
เออ
ทังกี้วะอืม
บอกมาที่
แม็กกี้
แบ็กกี้
ห่อน ห่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม หัวเลยเลย
อืมหยกสวยแล้วแบบนี้ค่ะ อืม น้องมิวหยกสวยแล้ว
เรียบร้อยแล้ววะ
ก็ตอนบักใหญ่
ประพันเครื่องเลยคนดอก
คันละเด้นี่เครื่องละเด้ อืม คลิปนี้ก็ที่รับไปก่อนนี้จ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าเจริญให้เจริญด้วยจ้าในข่าวมุจนาด้วยจ้าน้องใหม่น้องมิวจะกินกับแจ๊บๆด้วยจ้าน้องบ๊ายบาย พ่อหวาน จี เค เอส ด้วยนะจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย